สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันเลยนะฮะที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L5018 นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับผมทั้งในช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับวันนี้เรานำเสนอกับ L5018 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 60 นะฮะปรับสภาพให้ใหม่นะครับ ยางใหม่4เส้นเลยนะครับพร้อมใช้นะครับเก็บสีด้านฝากระโปรงนะครับ นี่ด้านล่างนะครับเอี่ยมๆเลยนะครับล้างเอี่ยมๆชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่654ชั่วโมงนะครับ ติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับของ NASA นั่นเองเป็นใบมีดคานล่าง NASA นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับตาช้างนะครับ คันนี้ปี 60 นะฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับยางใหม่4เส้นเป็นยี่ห้อดันลอปนะครับยางดันลอปลายใหม่นะครับของ L50 นั่นแหละฮะ อันนี้ยางหน้านะครับลาย AR70 นะครับ 8-18 นะครับแล้วก็ ยางหลังนะครับ 13.626 นะฮะ AT70 นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้ เช็ค เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนกรองเรียบร้อยหมดนะครับสภาพพร้อมใช้เลยเล่มทะเบียนพร้อมนะครับจดทะเบียนปี 60 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ 550,000 บาทนะครับกับคูโบต้า L5018 ใครที่ต้องการหา 50 นะครับไว้ลงงานปั่นนาหรือไถไร่นะครับต้องการโรตารี่เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ตาช้างมือ2หรือโรตารี่ฟาร์มเทคก็เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ เครื่องยนต์4สูบ50 แรงม้า8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ ยางใหม่4เส้นใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับของ NASA แล้วก็ผานพวนนะครับ 550,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู นะครับ ใบมีด NASA นะครับก็ขึ้นไวนะครับก็ถือว่าไวโอเคเลยในรอบเครื่องปกตินะครับในรอบที่ 1,000 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเพาวิดีโอ ของระดับนะครับ นี่เราเข้าเกียร์ ไฮหนึ่งนะครับ ทดสอบ four wheel นะครับ ว้าว four wheel ใช้ได้ครับผม ราคาก็ต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ 550,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ใครที่ต้องการหา L50 นะครับ 50 แรงม้านะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โทร 0875223883 นะครับ 0953399988 ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้า ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ